สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดทุกคนเนาะ ตอนนี้สาวแพงเดินทางเข้ามาเมืองอีกแล้วเนาะพี่น้อง เข้ามาเมืองเพราะว่าสิไปเยี่ยมยามน้องดีๆ เนาะ อยู่โฮงหมอเนาะ อยู่โฮงหมอยังบ่ได้ออกเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ได้ออก จักมื้อใดล่ะสิออก มื้อซืนนี่ก็มา แล้วก็มื้อนี้ก็มาเนาะ แต่มาแวะซื้อกับข้าวก่อนเนาะ กับข้าวข้างทางก่อนพี่น้อง กับข้าวข้างทางไปให้อ้ายกินกับพี่สะใภ้เนาะ ร้านเก่าร้านเดิมที่เคยซื้อนั่นแหละเนาะพี่น้อง แล้วก็ของไปฝากอ้ายก็มีข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวสารเป็นข้าวเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ไปหุงกิน หุงกินอยู่ในโฮงหมอหั่นแหละเนาะ เพราะว่าออกไปซื้อหั่นซื้อหม่องนี้ก็ยากเนาะ หุงกินไคแน่ มันจั่งกุ้มอยู่กุ้มกินหั้นนะ คันซื้อบัด 5,000 10,000 บัดกินผู้เดียวก็เบิดแหละ อันนี้หมากหุ่ง หุ่งสุกสาวแพงขึ้นเอาในต้นนั่นแหละเนาะพี่น้อง ได้สองหน่วยมาฝากเพิ่น แล้วก็แวะซื้อกับข้าว กับข้าวก็บ่ได้เอาหยังหลายเนาะ อันหมก หมกหยังเนาะ หมกปลาเคิงว่าซะ แล้วก็อันนี้หม่ำเนาะพี่น้องเนาะ หม่ำ หม่ำถุงละ 10,000 เนาะ ซื้อไปจักอ้ายสิมักหรือบ่ สาวแพงก็สิเดินทางพุ้นแหล้วเนาะพี่น้อง ลงโฮงหมอพุ้นแหล้วเนาะ ว่าสิซื้อข้าวผัดแล้วบ่ได้ข้าวผัดเนาะพี่น้องเนาะ ไปให้น้องดีๆ ก็เลยมาแวะซื้อเอาข้าวต้ม ข้าวต้มนัวๆ ไปให้เพิ่นซดเนาะ คือสิมีแฮง แวะซื้อเอาอาหารตามสั่ง มื้อนี้มาผู้เดียว เดินทางคนเดียว ขี่มอเตอร์ไซค์มา ยังถ่าเอาข้าวต้ม เป็นร้านอาหารตามสั่ง ต้มยำทะเลรวม ผัดกะเพราทะเลและหมูเนาะ อาหารตามสั่งมีเผอ ยินดีบริการ นี่แหละเนาะ ทางลงโฮงหมอนี่แหละ โฮงหมอก็ทางหน้านี่แหละ แนมเห็นอยู่ แนมเห็นป้ายเพิ่นอยู่เนาะ นี่เด้ป้ายเพิ่น ป้ายทางเข้าโฮงหมอ มาหอดแล้วนะพี่น้องมาหอดแล้วโอ้
เออข่อยยังหายอยู่นี่
สบายดี
ข่อยยังหายใจอยู่นี่
มื้อนี้
คืนที่สาม
ยามอยู่ต่อ สาวแพงกันได้มาส่งข้าวส่งน้ำพี่น้องเอ้ย
ข้าวต้มร้านอันนี้ซื้อในห้างว่าสิซื้อข้าวผัดแล้วเขาเฮ็ดบ่ทันมันบ่มี
แล้วมาหุงยังไม่จะทุ่มมาให้
<coughs> มักหุ่งเคยเฒ่าห้องแม่ใหญ่เบิดแล้ว
ไม่ถามว่าผมไม่อยากทุ่มตายไปเลยเนาะ แล้วตุ้มหุ่งเคยถาม
มักหุ่งไรเม็ด คนออกอ่ะ
ไม่หลาบ่นี่บ่
คนออก ขนมน่ะแบ่งให้
นี่ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
ทานเจ้า
เอาใหม่บ่
ข้าวเก้านี่ละ
เหนียว
อะไรยัง
ข้าวเหนียว
หุงเขา
มาหุงซุป
โอ้ที่จะกระตาบ่ขาดเนาะ
ซื้อ มาให้อีหลาหมูจุก
ขนมน่ะแบ่งเอาเมื่อให้บอสนำ
เมื่อวานในกระตา เมื่อวานในกระตาหูขาด
มื้อซืนมื้อวานนี่แม่น้องลิงก็เบากลับมามื้อวานนี่
ขึ้นบ่
มื้อซืนนี่สาวแพงมากับเบาแพงมื้อนี้สาวแพงมาผู้เดียว
คือท้องยังอีกบ่ลัง
มาแบบมาเจอป้าเพิ่นเนาะ
เอาไว้สิว่าแล้ววะ
แล้วก็แม่
เนาะ
สอง
ใหญ่ๆเนาะอันนี้เนาะแม่พี่นางนะพี่น้อง
สี่
สบายดี
ห้า
แม่ใหญ่ดีๆ
ก็
เอาให้ละเอาให้ละ
ยังไงนั่งดี
เอาตัวให้ลูกสิ
เขาก็กินโลดมันบ่ฮ้อนก็กินโลด
เอา
เอามื้อเช้านี่กินข้าวเย็น
ข้าวเย็น
เนอะ
เรือวัน
คือว่า
ข้าวเย็นเมื่อวาน
ข้าวเย็นแม่ลิงวันนี่
เออ
คือบ่หุงกิน
วันนี้แนวกินได้อยู่ดอก
เพิ่นบ่อยากเลยเพิ่นบ่อยากเข้าหู
เด้ออันน่ะมกปลาครึ่งเขากับ หม่ำ
หม่ำ
เนาะ
หม่ำเหมือน
จกหมู
บ่อยากเข้าหู
10,000 นะ
หม่ำยังนั่งเลยนะ
ตายก็อย่า
หม่ำ
โอ้ยหม่ำก็อันนั้นแหละเฮ้ยหม่ำกับหม่ำซีนละเนาะไผสิหม่ำหยัง
ทาน ไปบ่
เนี่ยว่ามีหม่ำหมกปูหม่ำปลา
เออ
หมกปลาเค็ง
อย่าเอาออกมา
กินบ่อยากเข้าหู
บัดสิแก่จังเอาออกมา
ต้องเห็นบ่ให้ เห็น ก็บ่ให้ก็บ่กินได้นี่
กินที่เรา เออ
ยังมาบอกอีกว่าบ่ให้กินข้าว
หมออีกหมอว่าอยู่ต่ออีกประมาณมื้ออื่น
ข้าวต้ม
คือสิได้เมื่อว่าซั่น
กินบ่ กินบ่ หอนตัว
<laughs> กินได้ซื้อมาให้ตั้งแพงสิบ่กิน
ว่าตาย
นั่งกระโดด กินบ่
กินไหนแม่ไปกินไหน
ตอนนี้ได้
บ่กินซะ
พังเบิ่งหมอว่ามื้ออื่นพังเบิ่งเฮ้ยพังเบิ่งข้าว่ามื้ออื่นบ่ได้เมื่อเฮ็ดได้ซะ
ไปปักสองตาย
ฟังเบิ่งอีก
ก็พังเบิ่งอีก
ไปปักสองตาย
ฮะ
ไปหมด
อิหยังก็
เป็นปอดเป็นปอดนั่นแหละ
บ้านปากซอง เด็กน้อยหรือผู้ใหญ่
เล็กน้อย ปีปลาย
ตายทั้งบัดใด
ไปนอนอยู่สวรรค์ได้ประมาณ10กว่ามื้อช่วงหมก
อืม
บ่เศร้า
โควิดลงปอดเนาะว่าแล้วก็โควิดเนาะ
เป็นโควิด ที่กับวัดซื่อๆว่าลงปอดอันตรายเนาะ
สิว่าแต่เด็กน้อยสามก็ติดทั้งผู้ใหญ่นี่แหละ
ก็นี่แหละจังขีดอยู่ขีดอยู่จังว่านอนอยู่นำแพทย์นำหมอเนาะ เพิ่นก็มาวัด
ที่น่าจะเป็น
พังเสียง
โรงหมอเก่งก่อน
อืม
มันจะฟังเดี๋ยวมันจะว่าตาย
หาแล้วปล่อยให้ลูกเป็นแห้ง
เพิ่นว่า
ดีๆเป็นคนหูเนาะพี่น้องบ่ให้ บ่มักไห้มักฮ้องนั่งคุกมุกคิกมิก แล้วเป็นแห้งเป็นบัดหนึ่งบัดเดียวเนาะก็สิเป็นดนแล้วแหละหักพ่อกับแม่เพิ่นบ่ฮู้หั้นนะ เป็นแล้วเป็นแห้งเดี๋ยวบัดหายใจจนสิบ่ออกล่ะ
ไปหาหมออยู่แถวบ้านสักยา
อืม
ประจำ3-4 เข็มมันทำบ่รู้
ยำยินมา
สักยากินยากับไข้
ให้พ่อหลายกินอ่ะ
เบิดฤทธิ์ก็เป็นอีกเบิดฤทธิ์ยาก็เป็นอีก
อืม
ไปสักยาก็4 เข็ม
ใครอยู่เตียงว่างมีเตียงนอนเลย <laughs> นอนได้พี่น้องนอนได้ เนาะถ้าบ่มีคนเจ็บอยู่นอนได้
หยอก
ลุงแดงขึ้นไปนอนได้หั้นนะพี่น้อง
บ่อยากนอนดอกเตียงนอนพื้น
พี่เสื้อไผ่กับดีๆก็นอนเตียงนั่นเนาะ ก่อนกลับบ้านพี่น้องมาซื้อปลาอีกแล้วร้านเก่าร้านเก่า มาซื้อปลาสลิดแล้วติดใจว่าซะเคยแถวติดใจ
ตื่มเด้อตื่มเด้อจะน่าจะมาตื่มเด้อ
โดยขอบใจเลย สิซื้อเมื่อเห็ดปลาแดดเดียวกินหนนะ
เออปลาแดดเดียวแซ่ปลาการเดียวก็แซ่ โล40 ครึ่งโลกับ3,000
ซื้อ2 โลเนาะพี่น้อง
อันนี้คือการราคาเดียวกัน ปนกันก็ได้
อันนั้นมันแซงมันแซงอัน
แล้วก็2 โล
ซ่อนทงให้เนี่ยเด้อเด้อ
ได้สิเชียวเงินขึ้นมาซะ เอา35ก็เอาไปจำเล่าไป คิดหาย สื่อ30เลยเด้ได้หาพันกีบ
นี่
ยอม
นี่เอาปลานี่นะ นี่
30มาสื่อมาแต่เซ่แล้ว สื่อลูกค้าน่ะ
แล้วก็ซื้อหนูนำเนาะพี่น้องสามตัว
นูก็แซ่บได้
สามตัว25,000 ตัวเดียว
ว่านูกับมัน
ตัวเดียว10,000เพิ่นว่าสามตัว25
เอาสามตัวหลดเนาะ
<laughs> เออ
ตัวเดียวมันลุก
อีหยังซะทางหลุมก็ซ้ำซื่อๆ
เออสามอันถ้าตรงน้ำก้อนเด้ พ่อบ่พ่อ
ตลาดนี้บ่ได้คอยเขาดอกมันนี่ปลาสลิดซื่อๆได้จากมาเขา <laughs> โดนๆจากมาเถื่อมีแต่เขาตลาดเก่า
ทั้งนี้ก็มีคือการยำแรง
มาหอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้องกลับมามืดเนาะ เพื่อมาหอดจนมืด ตาแพงขับมอเตอร์ไซค์ซ้ำชีวิตพี่น้อง น้องบอสพี่น้องเอ้ยติดป่าลี่แพงป่าลี่ ติดขักติดแน่ มึงดูไห ไหน้ำป่า โอ้แน่ เป็นอะไรบ้านนี่
แพงแพงเงียบเงียบเงียบป้าเอาละป้า อะไรเงี้ย
ไหอยากเมื่อน้ำปลาลี่เด้อพี่น้องบ่แม่นหยัง
ไป
น่ะ
สบายดีพี่น้อง
ป้าลี่สิเมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบัดสิเมื่อวนป้า
เห็นเลยสิไปก่อนแหละ
เออ ไปหามันอยู่เฮือนเด้อป้าเมื่อเด้อ
เพิ่นฮัดเว้าพี่น้องสาวแพงอันพาเพิ่นเว้า แพงบูม เพิ่นก็ว่าแพงบูมบัดแล้วเพิ่นเว้าผู้เดียวแพงลี่ว่านะ
บุ้มบุ้มมาตีมือเอาดู
ยังหึง โอ้ย
มาป้าเมื่อไปเหมือนกับกาปะ
ป้าไปเบิ่งกับก้าป้าไปเบิ่งแพนด้าป้า
อันนี้สิมาเห็ดกินได้
เกิดพิษบ่อนบ่
มาหาป่ามาลูกมาน่ะซี่ไหม
น้ำโต
<laughs>
ซี่
มาเมื่อซะ
ปงมันลงกันนะ
ฟงลงด้วยค่ะ
มาป่าฉันเมื่อกันลูก
ป่าเมื่อก็เด้อ
บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย
โอ้ยนั่นน่ะแม่ก็อยู่เฮือนพ่อก็อยู่เฮือนมันไปจังไดก่อน
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายป้าสิเมื่อแล้ว
บ๊ายบายเอาไว้ลูก บ๊ายบาย
ปารีปงลงละอย่างโดยเจ้านะมันสิหายน้ำเยอะ
อย่าง
ห่างอยู่แล้ว
โอ้ยเฮ้ย ซึ่งเอาเลยแล่นไว้แต่รีบๆลูกข่อยนะโอ้ย เกือบล้ม อีหยังอันนี้พี่น้องเบิ่งเอา คู่มือคู่เว้นแนวนี้นะคู่มือ
เป็นการทางมันดู
โอ้ยให้ได้ทางอะไรนะ โอ้ย
โพดโพ
เมียป้า
เมื่อกี้นี่ แล่นก่อนแล้วย่านลูกเขาล้มวีวี
ไปอยู่ในแม่ไปลูกไปป้าเมื่อไป
อยู่น้ำไอ้บูมแล้วอยู่น้ำบ้านมันบูมไป
เหมือนกับกาปะเลย
โอ้ยตายบาด
ป้าสิมาเห็ดกิน
มานี่ป้ามาซื้อเอาโคม
เวลาจะเอาเมื่อน่ะมันเล่นน้ำข้าวไอ้โอมไอ้อ้ายนี่
มันพอดเองมัน
แน่หิไปใส่เมื่อ ผูกไปพ่อน้ำอ้ายผูกให้เขาเบิง
ให้เขาไอโอมเบิ่ง
ให้ไอ้โอมเขา ยูโรเบิง
อีลาอีลาโหลดได้ลูก ไปแล้ว
<laughs> โอ้ยสินอนน้ำป่าลี ตาย สะแพงว่าเกิดพิษบอนบ่บอสวะ
บ่เพลง
เออเพิ่นถือใจ
โอมเปิดเพลงแล้วก็ไปเต้นน้ำเขา
มีแต่ผู้ชาย
บัดนี้ยูโรโอม แล้วกับอิหยังผู้หนึ่งน่ะ
โดม
โดมของผู้ชายม่วนตี้
เออ
แล้วก็หมู่ไอโอมอีก
เออหมูไอโอมเยอะแยะ เฮ้ย คอยซื้อหนูมานะเห็นบ่ คอยซื้อหนูมากับปลาสลิด เคยเถ่าพี่น้องเคย จำปลายังเฮ้ย
จะปลานี่ลุงไล่นี่นะ
เอา ลุงไล่ซื้อปลามา
ซื้อปลามาสองตัวบักใหญ่
อ้าว โอ้ยส่งเป่าขาด โอ้ย
คอยจนลืมว่ามีส่งเป้าขาดเจ้าก็คือเห็น
ข่าวว่าข่าวซ่องข่อยบางรุ่นมันข่าวกล้องที่ สอนส่งอยู่ฮะ
จะส่วนสองสัก จะไปเบิ่งคักแล้วมันสิโผล่
โอ้ย โฟด ส่งเป่าขาดเอามาใส่ ป้ายิบป้าเป็นสร้างยิบ
บายดีพี่น้อง
เขาบอกเอาไปยิบ
ลืมว่าไอ้ส่งเป้าขาดอันนี้นะโอ้ตาย
ตายเด็ดเนาะพี่น้อง
โอ้ยเป้ากับเป้านอกเนาะมันเป้าใน เป้าในบริขาดดอก
มีซองโต
แม่น
สอนกัน
นี่ก็
โอ้เจ้าเห็ดเป็นตีเฮยจำจำจิบจิบนะ
โอ้ยนี่ซอยเพิ่นเจ้าหน่อยเพิ่นสิมาคั่นเอง
โอ้ยซอยก็จะเห็ดใหญ่เขาเห็ดบางๆก็สิไปขันใส่หยังหมูแดงข่อยสุข่อยไปตัดใหม่นะหมูแดงหลายๆ
นี่น่ะพอดีนี่ อ๋อที่ทางเพิ่นไปหาหน้าวัวน่ะ
โอ้ บอกสิถัดเอาเข่ามาอยู่เฮ้ย เมื่อนี้สาวแพงว่าสิพากันกินข้าวนะกินซำนี่เนาะว่าคนสิบ่หลายเลยเอากินบังข้าวหลามเอาว่าซะ มาแล้วลังมาอีกเลยพี่น้อง ลุงไล่ก็มาแต่สวรรค์พู้นนี่นะเฮ้ยขอยซื้อปลานิ่นมากับหนู
ปลานิ่นก็ผับ
นี่มื้อนี้ไปเอาของนำพี่น้องเอ้ย มันแม่นหยังเขาเจ้าท่วงว่าบังข้าวหลามบ่หรือบังกระโพกเขาวะ
คล้ายๆอัน คล้ายๆผาดำ
แกเบิ่งดูฮะ ของข่อยสั่งออนไลน์
ๆผาดำเอามาคุ้ม
ลุงไล่กับมาพี่น้อง
เอามาคุ้มยังน้อยเนาะ
มาแต่สวรรค์จักสิมานอนพี่อ้าย
บ่แล้วมันสินอนหลับ
โอ้ย
กูอยากดีเนาะ
โอ้มานอนเฮือนเจ้าของก็ย่านผี
เมื่อเก่าแล้ว เมื่อนอนเฮือนไปแล้ว
สิเมื่อสวรรค์ มานอนเฮือนเจ้าของมาย่านผี โอ้ย ผีในใช่สิมีแต่คุณประสินคุณธรรมคุณพระพุทธคุณพระธรรมพระสงฆ์
เมื่อแรงย่านผีตามทาง
เมื่อแรงเป็นตาย่าน
เว้นบ่เนาะพระพุทธเจ้าก็ทำดีคือกูบ่หนีไปบวชดอกว่า
แม่น ถ้าความหักมันดีพระพุทธเจ้าคือสิบ่หนีไปบวชดอกคำคมเขานะ
<laughs> รอลุ้นรอลุ้นพี่น้องให้บอกกัปตันแกะก่อนจักสีถ่ายให้เบิ่งอีก
เอามา
พี่น้องแกะแล้วเลยพี่น้องรอลุ้นอีหยังน้อบอกกัปตัน
ป่า อู้ลายป่า
พี่น้อง
ลายปลาครับ
งามบ่พี่น้อง
อู้
งามอยู่หำ
งามแล้วจะไปติดใส่ๆนี่
ติดใส่เฮือนน่ะ
โอ้ย เห็นหลายคนเลยได้ติดเลยลอกนี่
พี่น้อง อันนี้มันเป็นกาวติดได้เลยเนาะ อันตัวเป็นขอบนะ มันถืกอันละ 250,000 แหละ สาวแพงบ่ค่อยมีเงินก็เลยเอาตัวนี้ ตัวนี้มันถืกเนาะพี่น้อง
เอาไปให้เขาเสียบกรอบให้
98,000 เนาะ
อันนี้ได้
ปิ้นขึ้นดีๆ มันแม่นบ่ฮะ มึงปิ้นถืกอยู่ ดอกไม้มันคือ ดอกไม้คือสิงุ้มลง ปิ้นบ่ถืก
ปิ้นบ่ถืกตัวปลากับปิ้นหัวตัว สาวแพง
แม่นบ่
เนี่ยได้ นี่บ่
เออ นั่นแหละ
แม่นบ่ เออ ปลาลอยขึ้นบ่นี่
เออ อันนี้ดอกบัว
เออ ปลาลอยลง เออ
เอาพื้อเบิ่งอีกดู เราลุ้นแต่ละภาพเนาะพี่น้อง
ส่งให้เลยบ่ ให้ส่งให้เลยบ่
เฮ็ดแฮงเด้อ มันหยอ
มันบ่ไก่บ่เป็นไม้เลย ถ้าเราสิเอาเลย สิเอาขึ้นมาเลย
ยุ่งนกยุ่ง
คันแม่นไล่กับพื้นละแสนซะเนาะพี่น้อง พอดี ถ้าเป็นกรอบ เป็นกรอบใหญ่ๆ มีแว่นนะ 250,000 สาวแพงอยากได้อยู่ มันหัก เอาตัวนี้ก่อน มันมีเงินจึงเอามาติดตัวน่ะ ตัวนี้นะ ภูเขาน้ำตกเนาะพี่น้อง แล้วมีนกยูงนำนี่เด้
โตสิมามื้อใด โตสิมามื้อใด
โอ้ งาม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 
โอ้ย อยู่ไทยพื้น 20 บาท
ไผว่า
โอ้ ห้างทุกอย่าง 20 นะ ซื้อมาติดห้องข่อยเต็มอะยะอยู่
ว้าว อาลี
เออ
โอ้ย นั่นแม่นติหำ
หากเป็นกระดาษบ่ได้เป็นแบบนี้
เออ
หากทุกอย่าง 20 นะงาม ภาพงามคือกัน นี่ภาพม้ายายเขียว ภาพม้ายายเขียวอ่ะนี่ ภาพม้าอยู่เรือน
ม้าแปดโตนี่ มันมีความหมาย
ม้ากวนอูบ่จัก เจ้ากวนอูบ่จัก อ๋อ หลบกัน
2468 นี่เห็นปะ สาวแพงสั่ง สาวแพงสั่งหาภาพเนาะพี่น้อง สาใจอยากได้ตัวเป็นกระจกพู้นแล้ว มันหากได้ 250,000 ตัวนั้นนะ 250,000 260,000 เนาะ
เจ้ากวน
สองภาพก็เบิดเป็นพันแหละ
เจ้ากวนอูเป็นเทพนะ เทพแห่งงาน
ตัวนี้อีหยังนี่ เรือสำเภา นี่มีความหมายคือกันพี่น้อง ทั้งนกทั้งเรือสำเภา
บ่งามปานใดเรือสำเภา น้องลอย
ตัวงามก็มีเรือสำเภา
เสือตัวนี้ เรื่องความดุร้ายอลังการตัวนี้
นี่
ตัวนี้
คนเก่งขามเนาะพี่น้อง ความหมายคนเก่งขาม
กัปตันเอาตัวนี้
บ้าบ่ เขาสั่งมาครบ ยังบ่ครบ เดี๋ยวนี้เงินเบิดก่อน
เอาละล่าเด้
ยังอันน่ะ ยังอีหยังเนาะ
ยัง เอาบังกะลามให้กินตัวนี้
ยังผลไม้
เอ้ย ยังขาเบาอ่อนขลามเลยตัวนี้
ข่อยนี่ ยังผลไม้บ่ทันครบ
สิติดอยู่แซ่นี่
แล้วก็มังกรบ่ทันได้
เขาต้องใส่กรอบวะ
จ่ายอะไร
บ่ อันนี้เป็นติดเลย บ่ต้องใส่
เออ พอดีแท้
สาวแพงก็สิขอจบคลิปแล้วพี่น้อง คลิปยาวเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ สบายดี
ติดมันบ่รู้